โอวาทแก้กรรม พระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ขอบคุณนะโลกนี้ที่มันมีแต่ความทุกข์ มันเป็นโรงเรียนสอนเราให้เราได้รู้จักรสชาติของมัน เราอาศัยความทุกข์ที่มีอยู่ในโลกนี้แหละจึงได้เรียนรู้วัฏฏะสงสาร จึงได้ภาคเพียรพยายามอาศัยโลกนี้เป็นโรงเรียน นี่วิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสถัง ยาพิษอันร้ายแรง เสมือนความทุกข์ในวัฏสงสารนี้ ของคนหนึ่งแต่มันจะกลายเป็นโอสถอันวิเศษสำหรับรักษาโรค ของคนฉลาดอีกคนหนึ่ง ความทุกข์ในโลกนี้กลายเป็นยารักษาจิตใจให้เรียนรู้ โรคทางจิตทางวิญญาณโรคอุปทานโรคอวิชชา นั่นมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าได้เสียอกเสียใจไม่ได้ทานก็อย่าไปร้องห่มร้องไห้เรายากเราจนเราทำบุญอย่างยิ่งใหญ่ชนิดที่ ทานกี่หมื่นล้านก็ไม่ได้เท่ามานั่งสมาธิอยู่อย่างนี้ บ่คือแม่ใหญ่ผู้ลังคนไหนนั่งสมาธิจน ก้นสีด้าน ปรารถนาอยากเป็นสาวหมอลำว่าซั่น ศาสนาก็ให้ผู้ขาได้เป็นสาวหมอลำว่าซั่นมีแต่ผู้อยากเบิ่งว่าซั่น เดี๋ยวนี้เราก็เศร้าละล่ะแม่ใหญ่แจ้งดอกมันผู้อื่นผู้อื่นดอก เศร้าอยากเป็นสาวหมอลำแล้ว เอาพิมเสน ไปแลกอะไรนะ เอาทองคำมาแลกตะกั่วมันใช้ไม่ได้เพราะนั้นพวกเรามานี่มันมา มุ่งมั่นเพื่อจะ มาฝึกมาเรียนรู้เรื่องสมาธิภาวนานี้เอง มันเป็นเรื่องยาก ทีนี้ก็กลับคืนมาสู่เรื่องสมาธิของพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจให้ยิ่งขึ้น เรื่องสมาธิที่เราสวดเมื่อกี้นี้มันจะมีเหตุ มีผลโยงใหญ่กัน เมื่อวานก่อนได้พูดอยู่ แต่ก็อยากจะตอกย้ำคำว่าปัจจัตตันเยวะญาณังอุปชติ สมาธินี้จะต้องเป็นผู้มี ปัญญารักษาตน มีสติ แล้วเจริญสมาธิหาประมาณมิได้ คำว่ามีปัญญานั้นก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าจะโง่ซื่อบื้อรู้จักบริหาร รู้จักบริหารอันไหนพอเหมาะพอควรปรับปรุงค้นคว้าหาอุบายที่ชอบที่ถูกต้อง อาจจะเป็นพระเถระท่านมาเยี่ยมเรานะดูนิมนต์ท่านขึ้นนั่งที่อาสน์ข้างบนโอ้พระเดชพระคุณ พระ ท่านเจ้าคุณวัดพระธาตุหนองแวงขอนแก่น สารวิสุทธิคุณผู้มีคุณอันบริสุทธิ์เป็นแก่นสาร นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อขึ้นที่อาสน์ <coughs> วันนี้พวกเรามีบุญ มีแต่พระมหาเถระมาเยี่ยม ทีนี้ก็ขอต่อเลยเพื่อจะไม่ได้ขาดตอน การเจริญสมาธิภาวนานั้นต้องอาศัยคนมีสติ ต้องอาศัยปัญญาไม่ใช่โง่จนเกินไปมีปัญญาพอจะฟังรู้ดูออกเอาปัญญาสอบสวนเอาสติใคร่ครวญ จึงมีคำว่า อัปปมาณังนิปกาปฏิสตา เจริญสมาธิ หาประมาณมิได้มีสติมีปัญญา รักษาตนมีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้ ไม่ต้องกำหนดว่าเท่านั้นเวลาเท่านี้ชั่วโมงเท่านั้นนาทีมีเวลาทำอยู่ตลอด ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนจะทำอะไรอยู่ก็มีสติอย่างนี้จึงเรียกว่าอัปปมาณังไม่มีประมาณ เสร็จแล้วมันจะเกิดผลของมันเองเหมือนเรากินข้าวกินไป กินไปเนี่ยไม่ต้องปรารถนาให้มันอิ่ม มันจะอิ่มของมันเองถ้ากินไปไม่หยุด เหมือนไก่ฟักไข่ พระพุทธเจ้าว่าเหมือนแม่ไก่กกไข่กกอยู่ไม่เลิกให้ความอบอุ่นอยู่เช่นนั้น เรามาหาอาหารกินก็รีบกินรีบขึ้นไปกกกลัวไข่มันจะเย็น ถ้ามันทำอยู่เช่นนั้นมันไม่ต้องปรารถนาหรือมันจะปรารถนาก็ตามลูกมันจะออกมาเองฉันใดเราประพฤติปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนานี้ก็เหมือนกัน ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จะรู้เมื่อเรากระทำมากๆจะมีญาณ5ประการ ญาณ5ประการนี้เป็นญาณของสมาธินะเป็นญาณของสมถะ ยังไม่ใช่ญาณของวิปัสสนาที่พูดนั้น แต่เป็นญาณของสมาธิญาณของสมถะ5อันเนี่ย จะปรากฏให้เรารู้เฉพาะตัว ถ้าตัวนี้ปรากฏแล้วหมดที่จะต้องไปถามกัน รู้จักว่าถูกต้องแน่นอน ปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติญาณ5อย่างจะเกิดขึ้นเฉพาะตน ญาณห้าอย่างเป็นไฉน เมื่อทำไปแล้วมันจะพบอันหนึ่งเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิที่ถูกต้องคือความสุขขึ้นมาก่อน สมาธินี้จะมีความสุข ก่อนที่จะถึงสมาธินี้จิตจะเป็นสุข เมื่อเป็นสุขแล้วผลของความสุขนั้นจะส่งไปเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้วจะออกผลย้อนขึ้นมาเป็นสุขเพิ่มขึ้นมาอีก จึงบอกว่าปัจจุปันนะ สุขโขนะจะ สุขวิปากโก โหติ จะมีความสุขในปัจจุบันซะก่อนเมื่อจิตเริ่ม จะสงบกายนี้จะรำงับจิตจะมีความสุขทันที เรียกว่าปัสสัทธิสุขสมาธิมันต่อกันไป ปัสสัทธิตัวนี้เป็นภาษาบาลีถ้าพูดภาษาบ้านเราแปลว่า กายสงบ สุขตัวนั้นก็จะพ่วงมาเป็นจิต รำงับจิตมีความสุข แล้วต่อจากนั้นก็จะส่งให้เป็นสมาธิไม่กระวนกระวายไม่หิวโหยหาอารมณ์ใด จิตก็จะดิ่งลงไปเป็นอันเดียวของมันอยู่ในสภาพอันนั้น มันไม่ตกภวังค์ แต่มันจะตัดภวังค์ไปอยู่อันเดียวจึงมีคำว่าเอกาธิภาวาคะโต ปัจจตันเยวะญาณังอุปชติ รู้ได้เฉพาะตัวว่าสมาธินี้ ได้มาด้วยความสงบประณีต ระงับ บรรลุถึงได้ด้วยธรรมอันเอกผุดขึ้น มิใช่ได้มาด้วยการข่มธรรมอันเป็นข้าศึก ระงับกิเลสด้วยจิตอันเป็นสสังขารตรงนี้จะฟังยากหน่อยนะ ตรงนี้จะฟังยากหน่อยคนไม่ได้บวชยิ่งฟังยากแม้แต่คนบวชแล้วนี่แหละ มันยังนอสสังขารบาทนี่ว่าซั่น ตรงนี้ คือเมื่อรู้เมื่อเข้าถึงความสุขจิตเป็นเอกอันหนึ่งอันเดียวนี่จะรู้เองวันนี้คือสมาธิ และจะมีความรู้พ่วงขึ้นมาอีกว่าโอ้สมาธินี่ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดมาสนับสนุนไม่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่ในห้องแอร์ นั่งอยู่ที่ไหนอะไรก็ได้ถ้ามันถึงจุดนั้น จึงบอกว่าอะยังสมาธิงอริโยอนามิโสติ สมาธินี้เป็นอริยะ อริยะนี่ก็แปลว่าไกลห่างจากข้าศึกแห่งจิตหรือจะแปลว่าประเสริฐ แบบรวมคำ หลังจากนั้นจะบอกว่า ไม่แอบอิงอามิตรอามิตรคือไม่แอบอิงวัตถุสิ่งของอื่นเอื้ออำนวย เวลามันเป็นขึ้นมาอยู่ใต้ต้นไม้กลางพื้นแผ่นดินตรงไหนมันก็เป็นสมาธิเวลามันเข้าถึงจุดนั้น ก็จะรู้ขึ้นมาอีกด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องถามใคร ต่อมาความรู้อีกอันหนึ่งก็เกิดขึ้นมาเองอันอยู่พร้อมกันนั่นแหละแต่ไล่ยี่ห้อมันคุณภาพมัน จะรู้เลยว่าอากาส ปุริโสเสวติ โอ้สมาธินี้คนเลวๆหยาบๆทำเล่นๆเนี่ยจะไม่ได้พบเลยเสพไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมีคนเป็นจำนวนมากที่บอกว่าสมาธิมีประโยชน์อะไรนั่งหลับหูหลับตา เพราะเขาเป็นอากาสปุริโสเสวติ เขาเป็นคนเลวๆย่อมไม่สามารถเสพสมาธินี้ได้เลย บางคนบวชจนเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณใหญ่ๆ ก็ประมาทสมาธิ ขออภัยอาตมาได้ยินกับหูก็เลยเขียนอยู่ในนั้นแหละ ในหนังสือธรรมวัดนั่นแหละหมวด ปารภ คำปารภในการจัดพิมพ์นั่นแหละ จะเห็น ตอนหนึ่ง บอกว่าแม้กระทั่งบวชแล้วนี่แหละ พูดออกมาได้ว่าไม่ศรัทธากรรมฐาน ท่านพูดในเครื่องขยายเสียงเลย เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่มากเดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว ท่านพูดตอนหน้าเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพไปแล้วก็ขอให้ท่านไปสู่สุคติเถิด เพราะว่ามันละเอียด จึงบอกว่าอะยังสมาธิงอากาสปุริโสเสวติ สมาปัจจตันเยวะญาณังอุปชติ ย่อมรู้ได้เฉพาะตัวว่าอันสมาธินี้อันคนเลวๆเสพไม่ได้เลย ถ้าไม่ทำกันจริงๆจังๆจะไม่มีโอกาสได้พบสภาวะอันเป็นสมาธิแท้ๆเป็นสัมมาสมาธิ เราจึงต้องตื่นกันขึ้นมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตายให้มันตาย ดึกมันบักแก่กันจันเบิ่งจะมีคนเห็นจะมีคนพบและเป็นพยานช่วยกันทั้งหญิงทั้งชายทั้งแก่ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งเณรทั้งพระทั้งหลวงปู่หลวงตานี่แหละ ต้องมีคนหนึ่งได้พบความละเอียดของมันและจะยืนยันห่วยแมนข่วมเพิ่นอีหลีตัว แต่ว่าแมนข่วมข่อยเด้ เป็นคำของพระพุทธเจ้านะเอาออกมาแปลอยู่ในนั้นนะเป็นสูตรเล็กๆสมาธิสูตรในอังคุตตรนิกาย ทีนี้เมื่อประจักษ์แจ้งรู้ตัวนี้ก็จะเข้าใจอีกว่าโอ้สมาธินี่ มันไม่ใช่จะไปคิดเอาได้ มันไม่ใช่จะไป ที่เราเห็นว่า ได้มาด้วยความสงบระงับปฏิปัสสธิรัตโถ จะได้มาด้วยความสงบระงับ ปราณีต บรรลุถึงได้ด้วยความเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นนั่นหมายความว่าจิตเนี่ย ส่วนมากเมื่อมันยังไม่เป็น สมาธิขั้นอัปปนาสมาธิอยู่ในระดับอุปจาระเนี่ยระดับครึ่งครึ่งกลางๆจะเข้าจะออกอยู่เนี่ยกำลังตรึงอยู่เนี่ย มันจะตกไปสู่ภวังค์ซะก่อน ภวังค์มาจากคำว่าภวะอังคะ หมายว่าองค์ประกอบแห่งภพคือภาวะที่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พวกสิไปพย่านตายหนี่เนี่ยมันไปฝุ่นบันเนี่ยโอ้กูสิตายได้ในแนวนี้เนี่ย ไปถึงกำลังหาลมละเอียดเข้าละเอียดเข้าลมหมดลมไม่มี ผ่านเลยตัวนี้เสียแทนที่จะตัดภวังค์ปั๊บไปสู่เอกาที่ภาวาคโตไปสู่ภาวะอันเอกอันเดียวบ่ไปฮอด แพ้เวไปฝุ่นสิบ่ตายบ่เหรอแน่ ภาวะอังคะรวมกันเป็นภวังค์ แปลว่าองค์ประกอบแห่งภพ factor of นี่ becoming เราคงจะแปลว่าอย่างนี้ จึงสิว่าความใดแน่มันจึงจะเข้าใจดี factor คือองค์ประกอบของมันส่วนประกอบของมันเนี่ย ประกอบความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ภาวะอังคะภวังคะ ถ้าพูดภาษาฝรั่งก็ประหยัดเข้าไปอีก factor of becoming จบเลย แต่ห้องก็จักว่าหยังแล้วบาดเนี่ย ขออภัยทีนี้ก็ เมื่อเราเข้าถึงสภาพอันนั้นจิตอันเอกอันเดียวนั้น ก็จะรู้เลยว่าโอ้ มันไม่ใช่ของง่ายๆมันได้มาด้วยความละเอียดสงบระงับปราณีต จะต้องเข้าถึงบรรลุได้ด้วยความที่จิตนี้เป็นไปทางเดียวมีธรรมอันเอกผุดขึ้นคือจิตนี้จะไปสู่ภาวะอันเดียวรู้อยู่ภายใน จิตตัดเสกัคคตา ศัพท์นี้พระพุทธเจ้าพูดบ่อยๆคือความไปสู่ ความเป็นอันเดียวรู้อย่างนั้น และก็จะมีคำกล่าวออกมาว่าไม่ใช่บรรลุได้ ด้วยการข่มธรรมอันเป็นข้าศึก หรือรำงับกิเลสนั้นได้ด้วยจิตอันเป็นสสังขาร ไอ้ตรงนี้จะลำบากหน่อยทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง คำว่าสสังขารนั่นก็พูดเป็นสำนวนภาษาบ้านเราว่าไม่ใช่จะเข้าถึงได้แบบ น้ำยอกเอาน้ำบ่งเกลือจิ้มเกลือ อย่างสมมติว่าเกิดความรู้สึก ทางกามารมณ์ทางเพศกามราคะขึ้นมาเนี่ย มันเป็นตัวกั้นกลางสมาธิ มันเป็นอันตรายเป็นนิวรณ์ เราก็มาข่มกามนี้ด้วยกันคิดอีกอันหนึ่ง คิดไปหาอสุภะนุ่น คิดไปหาความสกปรกโสโครกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกลอกหนังก็มาตับไตไส้พุง คิดไปจนถึงในห้องน้ำห้องส้วมคนสวยๆเป็นนั่งทายอยู่นั้นเป็นยังไงจิตก็จะคลายลำงับลงจากกามราคะ แต่มันไม่ใช่เป็นสมาธิ นี่แหละเขาเรียกว่าข่มระงับธรรมอันเป็นข้าศึกด้วยจิตอันเป็นสสังขาร เพียงแต่พอบรรเทาพอได้แอบอิงนี่เป็นอปเสนนะอปเสนธรรมเนี่ย ธรรมอันเป็นพนักพิงเป็นอันแอบอิงพอไม่ให้ล้ม เมื่อเกิดกิเลสอย่างโทสะขึ้นมามากๆก็มาพิจารณาแผ่เมตตาเข้ามากๆมันก็บรรเทาโทสะ อย่างนี้เรียกว่าข่มกันแบบน้ำยอกเอาน้ำบ่อง จะเรียกว่าข่มระงับกิเลสหรือว่าธรรมอันเป็นข้าศึกด้วยจิตอันเป็นสสังขาร อันนี้ไม่ใช่จะเข้าถึงตัวสมาธิ แต่เป็นเพียงเพื่อบรรเทาเหมือนนักมวยไม่ถูกนอก เขาเตะกระดูกข้างก็ต้มต้มมีรักษาแต่ข้างไปเท่านั้น แลนไปหาอิงเพียกแลนลบไปหันไปนี่เพราะให้ละข้างเบิดยกขนา บ่ทันเป็นสมาธิยังไม่นอกกิเลสได้ นี่แหละที่คำว่าข่มธรรมอันเป็นข้าศึกด้วยจิตอันเป็นสสังขาร คงจะเข้าใจแล้วนะ พวกที่เรียนบวชมาเนี่ยเข้าใจละพวกทั้งผลจักสิจังไหน ก็สร้างหัวมันเนาะไม่ไง ตาดีไปคล้องสร้างว่า3 ปีมาเป่าคนว่า ตาบอดบอดไปคล้องสร้างบ่พ่อมือได้ขี่ม้าเพิ่นว่า พวกตาดีท่านเปรียบคนที่เรียนพระปริยัติมากๆเนี่ย พอนั่งสมาธิเลยแม่อันนี้มันถีนมิทะรบกวนนะเว้ยอันนี้กามราคะแล้วเว้ยพอจิตเพิ่นเศร้าคิดจักหน่อยปฐมฌานแล้วหรือเหรอพระว่า สมมุตินั้นบ่จักยังอันเว้ามานั่น เพิ่นบอกไปนี่เด้อบ้านดงอีดอยว่าซั่น ซื้ออีเลียดไปนี่ฮอดโลดเจ้าว่าซั่น ไอ้ซุ่มนี่เอาแผนที่มากางต้องไปโน่นไปถึงนี่จะไปพบห้าแยกพบบ้านแพทย์บ้านวังชมพูเดินไปอีกเห็นวัดไปเห็นห้วยเห็นโรงเรียนเห็นบ้านตาเห็นบ้านปะ ห้วยย่างไปฮอดมากางแผนที่เฮ้ยมันเมนบ่เลยคือบ่คือแท้แล้ว ย่างไปโดนเติบถอยหลังมาใหม่อีก บาดมือกับบ่ฮอดนี่พวกตาดี พวกตาบอดบัดนี้พวกบ่ได้ยังพอโตคือพวกแม่ใหญ่นี่ไปซื้อนี่เด้อแม่ใหญ่ว่าซั่นเจ้าเบิ่งลมหันใจเจ้าเข้าเจ้าออกหันแล้วก็นั่งเจ้าเนาะ เฮ้ย เล่าไปพอความสงบก่อน แล้วก็บูปาบูดงไปนี่แล้วเราก็ได้บ่เบิ่งเลยแผนที่บ่จัก พอโวไปฝุ่นฮอดบ้านดงอีดอยอันนี้บ้านดงอีดอยเราก็ฮู้จักฮอดก่อน คนโบราณเพิ่นจะว่าตาดีไปของสร้าง3 ปีมาเป่า ตาบอดบอดไปของสร้างบ่พ่อมือได้ขี่ม้าบ่ ตาดีไปคล้องช้าง3 ปี กลับมาฟรีมือเปล่าๆ ตาบอดลองบ่วงบาท3 วันได้ขี่ช้างกลับมา อันนี้ข่อยแปลเองดอกบ่มีดอกในภาษาไทยมีแต่ภาษาภาคอีสานนี่แหละความจังสิ อันนี้ มันจะเกิดขึ้นในสมาธิเมื่อเราเจริญไป และอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นสัมมาสมาธิจริงๆนั้น จะมีสติเมื่อมันเข้าไปจะรู้เลย มันจะดิ้ง ดิ้งเข้าไปในลมหายใจละเอียดเข้าละเอียดเข้าหมดลมแล้วมันจะ ครั้งแรกมันอาจจะเป็นวูบวูบวาบวาบถ้าสมาธิยังไม่เข้มแข็งพอ ระหว่างกลางๆอุปจาระ จะเข้าไปสู่อัปปนาบางทีเหมือนกับตกจากที่สูงแวบตกใจ เหมือนกับเราขี่เครื่องบินโดดหลุมอากาศวืบวืบ บางทีก็จิตก็ถอนออกมาไปสู่ภวังค์ใหม่ซะ แต่ถ้าเร็วที่นี่ บางทีหนึ่งมันเร็วเกินไป มีสติอยู่อย่างนั้นนะตับทีเดียวเลยก็เป็นนะ เมื่อมันเป็นอย่างนั้นก็จะรู้เองภายใน มีสติเข้าสมาธินี้รู้อยู่ว่ามันเข้าไปเนี่ย แต่เวลามันออกก็มีสติ นี่จึงเรียกว่าสัมมาสมาธิพระอริยเจ้าสมัยก่อนๆเมื่อท่านเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆหนักๆเข้าเนี่ยกลายเป็นเวลานาทีทองของท่าน ท่านไม่ได้สนใจกับอยู่กับยาดองมีก็กิน ไม่มีก็จะรีบเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้แหละมาเป็นเครื่องมือที่จะศึกษาเพื่อจะออกจาก อาสวะที่มันดองมานานให้มันสิ้นไปณผ่านหั่งอสุกาอาสุง ชีวิตานังปริขาเรเพสเสจะอัฏฐปัจเจเยณผ่านหังอสุกาอาสุงยะถาเตอาสวัคคเยมันว่า ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ขวนขวาย หาอยู่ยาจนเกินกว่าการขวนขวายความสิ้นไปแห่งอาสวะ คำพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าไข่บ่กินยาเด้ กินถ้ามันมี ฉีดถ้าเขามาจะฉีด แต่ลึกลงไปนั้นจะอาศัยช่วงที่มันเจ็บมันไข้มันใกล้จะตายนี่แสวงหาความสิ้นไปแห่งอาสวะยิ่งกว่าจะไปหายา เพราะฉะนั้นหลวงปู่ของเรานั่น เวลาท่านจะตายฉันข้าวก็ฉันอยู่ ฉันข้าวอิ่มปั๊บ ผมเกิดวันศุกร์เราว่าเดือนเจียงเราว่าเดือนเจียงเดือนโบราณเด้ เดือนอ้าย เดือนยี่ บางครั้งก็ว่าเดือนเจียงเดือนยี ก็หมายความว่าเดือนที่หนึ่ง ผมเกิดวันศุกร์เดือนเจียง ปีนี้เนี่ยมันครบ7 รอบแล้วแล้วว่ามันหลายโพดแล้วเอาแล้วเนาะ ผมเบิ่งมันอยู่เดี๋ยวนี้ ผมคุ้มมันอยู่เดี๋ยวนี้ ผมพร้อมแล้วผมเตรียมแล้ว ถ้าผมเป็นจังสันจังซี่อย่าเอาไปโรงพยาบาลเด้อ มันสิเบิดไปมันสิห่วงไปคือหมากไม้ คือผลไม้ที่มันสุกงอมมันจะร่วงหล่นไปอย่าเอาไปโรงพยาบาลนะ หลวงปู่พัดนี่นั่งห่มผ้าจุลูอยู่นี่ แคมเสาไฟฟ้านี่ ม่นเอาอีกรอบนึงปูว่าสั่นหลานเพิ่น เฮ้ยมันหนักเว้ยแล้ววะ สำนีกับพ่อแห้งแล้วล่ะวะจะให้อยู่ยังดน นี่ไม่ขวนขวายหายา จึงบอกว่าชีวิตานังปริขาเรเพสัชเชจะอัฏฐปัจเจเยนะพานหังอสุกาอาสุงยถาเตอสวัคคเย ยามเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ขวนขวายหายูกยาอันเป็นบริขารแห่งชีวิตมากนักเกินกว่าที่จะขวนขวาย กระทำความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส พอพูดจบหลวงปู่เดินขึ้นข้างบน เก็บพับผ้าสบงผ้าจีวรสังฆาเก็บบาตรเก็บ หนังสือหนังหาถอดแว่นตาถอดหูหนวกหู เครื่องฟังหูทิพออกภาพอย่างเดียวโอ้ยบ่ได้ไปเมียนให้เราจักอัน รองเท้าก็เอาไว้ ผ้าเช็ดมือเช็ดปากโยมมาถวายนาฬิกาเก่าล้างๆก็เก็บพับเป็นระเบียบวางไว้ เขียนหนังสือบัดนี้ ที่สิ้นสุดแห่งกายคือสิ้นลมหายใจที่สิ้นสุดแห่งใจคือความไม่มีตัวเราของเรา อาตมากำลังจะให้เขาสกัด เป็นหิน เอาลายมือของหลวงปู่เลยให้เป็นหิน จะเอาไปประดับในพระพุทธรูปหลวงพ่อสิลังคธรรมราชนี่ ใต้ฐานนี่เจาะรูไว้ต้องตั้งใจจะเอาอัฐิหลวงปู่ไว้ตรงนี้ แต่มันเอาขึ้นตรงโน้นไม่ได้รถเคนมันคันเล็กก็เลยเอามาให้พวกเรากราบซะก่อน วันดีคืนดียังย้ายขึ้นไปโน่น แต่มีหลายคนมาเสนอบอกว่าอยู่นี่ดีแล้วอย่าเอาไปผุนเทินว่าสั่น ย่านแพ้มูอยู่เดี๋ยวนี้มันหลายคนมาบอกโหดไหม ซอยกันเถียงกันขึ้นข้อกันอีกหลายนี่ก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านให้แพ้นะถ้ามันมากเกิน อัฏฐจินตาวสานุขาท่านว่า ยอม ผ่อนผันสั้นยาวตามแนวความคิด ของตนเองสู่ความคิดของผู้อื่นถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ประกอบด้วยเหตุผล บ่แม่นว่าข่อยสิถือผู้เดียวได้ ลางเทื่อข่อยก็บ่เป็นตาสะแตกคือกันบาดนี้ คิดไปโอ้มันบ่แม่นเว้ยฟังบางหมู่มันดีความพระเจ้าคนบาดนี้ มาแต่ฮู้ตัวอลาดมันสิแม่น คือมาฮอดพี่ละบาดนี้ พูดถึงเรื่องวิญญาณมาทางนี้เลย เมื่อเจ็บ ไข้ได้ป่วยหรือว่าเจ็บปวดกระทันหันนั่น ให้ย้อนคืนมันรู้ตัวผู้รู้ มันมีสองชั้น ถ้ารู้ ไม่คืนมารู้ตัวผู้รู้มันจะรู้แล้วหลง ถ้ารู้กลับคืนมาดูตัวผู้รู้อีกทีหนึ่งมันจะรู้ แล้วไม่หลง อันหนึ่งรู้แล้วหลง อันหนึ่ง รู้เพื่อจะรู้ยิ่งขึ้น แล้วก็จะ ก้าวล่วงความหลงโมหะโมหะโมหะ นี่ชีวิตเป็นอย่างนี้ มันมีภาครับ คืออายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนวิทยุเปิดรับจากสถานี เมื่อรับทางตาทางหู เมื่อรู้ตานี่มันเห็นเอาหูนี่ไปดูเป็นหมูหูก็ไม่เห็น เพราะหูมันจะได้ยินเสียงอย่างเดียว เอาตาอีกหมื่นตาไปดูเสียงก็ไม่ได้ยิน ท่านจึงเรียกชื่อตาหูจมูกลิ้นอีกอันหนึ่งว่าอินทรีย์ จักขุนทาริยังโสตินทาริยัง เพิ่นสวดยอดมุกไล่ไปบางที่เจ้า อินทรีย์นั้นแปลว่าความเป็นใหญ่ หูก็เป็นใหญ่ของหูใหญ่ในทางฟังเพิ่นนี่ เอาดังไปดมหาเสียงก็บ่ให้ได้ยิน มีมือดังก็ดมบ่ฮู้ ไอ้ตัวจมูกมันก็ใหญ่ในการดมกลิ่น เอาลิ้นไปแจ้เบิ่งก็บ่จักเหม็นจักหอมอีกล่ะนี่ เอาตาไปเลี้ยวหาก็บ่เห็นอันใดเหม็นเป็นแนวใดหวา หอมเป็นตัวจังใดบ่เห็นหอมมันเสียงแนวใดเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ยิน จึงเรียกว่าอินทรีย์ มันของไผของมันได้เขาก็ได้ แต่ทั้งหมดนั้นจะลงมาอยู่ที่ใจ หมอใจนี่ คือวิญญาณธาตุมโนวิญญาณธาตุ มารวมอยู่ตรงนี้ เวลาติดกลิ่นดอกไม้หอมๆนั่นเห็นบ่นั่นแห่นดอกเพิ่ง ที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันหอมเมื่อยามลมพัดมาอ่อนๆ แห่นพวงมลาดอกเผิ่งสิไกแก้มหมู่ผู้สาวดอกสั่งหนาวสิไกจากกระดันง่าบุษบาบางบกห่างไกลคนกับหอยเสือหันหัวเอิ่นเจเว่คืองัวแม่เพิ่นว่าไปนั่น หอมก็หอมแต่ดัง บัดเวลาบอกไปแหมหอมชื่นใจจังเลยเพิ่นว่า เป็นยังจะบอกชื่นดังจังเลยคือบอกว่าจังสัน แม่หอมชื่นจมูกจังเลยคือบอกว่าจังสัน มันมาลงที่ใจหมด เวลาเห็นใครสวยๆงามๆชอบอกชอบใจแหม ชื่นใจจังเลยเห็นคนสวยๆเดินมา คือบอกว่าชื่นตาจังเลยคือบอกว่าจังสัน ฟังเสียงเพราะแหมบทเพลงนี้ชื่นใจนะเมื่อได้ยิน โอ้โหเวลาท่านสวดกังวานกระหึ่มชื่นใจ คือบอกว่าชื่นหูจังเลย เพราะฉะนั้นเรามานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งจัดการกับใจ อันต้นนี้แหละผ้ามูถูก จังบ่ให้ปาก จังบ่ให้เบ้าบ่ให้ติงไปติงมาให้อยู่ซื่อๆบนเห็นของจริงน่ะนั่งอยู่ซื่อๆ